โดยสิ่งของที่มีการบริจาคเข้าไปล้นอย่างมหาศาลขนาดนี้นะครับทำให้ตอนนี้เองทางมูลนิธิก็ต้องมีการหากำลังจิตอาสามาช่วยในการแพ็คสิ่งของเพื่อไปขนส่งไปที่จังหวัดเชียงรายนะครับโดยขณะนี้เองชาวภูเก็ตและหน่วยงานต่างๆก็ช่วยกันลำเลียงสิ่งของบริจาคส่งต่อไปยังผู้ประสบภัยชาวจังหวัดเชียงรายครับ เช้าวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่มูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตพร้อมด้วยกองทัพเรือภาคที่ 3 จิตอาสาพระราชทานและน้องๆนักศึกษาจากชมรมกยศมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเจ้าหน้าที่อส.รวมถึงเจ้าหน้าที่จากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตหรือว่า NBT ภูเก็ตและชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงนะครับได้มาช่วยกันแพ็คของที่ประชาชนชาวภูเก็ตร่วมด้วยช่วยกันบริจาคเข้ามาจำนวนมากจนมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตได้ปิดรับบริจาคชั่วคราวทั้งเสื้อผ้าข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มยารักษาโรคและก็อื่นๆนะครับเพื่อช่วยเหลือและเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายที่ประสบอุทกภัยอยู่ในขณะนี้และได้ลำเลียงรถบรรทุกอย่างพร้อมเพรียงครับ
ขณะเดียวกันชาวภูเก็ตยังคงนำสิ่งของเข้ามาร่วมบริจาคอย่างต่อเนื่องครับซึ่งรถบรรทุกที่บรรทุกน้ำใจจากชาวภูเก็ตได้ออกเดินทางในช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเพื่อที่จะนำสิ่งของบริจาคจากพี่น้องประชาชนชาวภูเก็ตส่งไปช่วยเหลือพี่น้องที่เดือดร้อนในพื้นที่จังหวัดเชียงรายทั้งนี้ครับสามารถที่จะร่วมบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดเชียงรายนะครับผ่านธนาคารกรุงศรีอยุธยาชื่อบัญชีมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตเลขที่บัญชี 297-1-08886-3 ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ เจ้าหน้าที่หลายคนรวมถึงจิตอาสาก็เข้าไปช่วยแพ็คของนะครับซึ่ง ชาวภูเก็ตก็เข้าบริจาคแพ็คของเนี่ยจำนวนแพ็คของเนี่ยจำนวนมากของก็เยอะเหมือนกันก็ต้องช่วยกัน
ครับ
แพ็คกันให้รีบเสร็จเพื่อที่จะส่งต่อไปยังจังหวัดเชียงรายนะครับซึ่งทางมูลที่เองก็ส่งเจ้าหน้าที่ของกู้ภัยเนี่ยเข้าไปช่วยกำลังเสริมในหน่วยในพื้นที่ด้วยนะครับ
ได้แล้วครับ